ครับเรามาพูดถึงเรื่องราวข่าวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup นะครับที่จะเริ่มขึ้นในวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับแน่นอนว่าตอนนี้เชิญได้สี่ทีมแล้วอ่าได้สามทีมแล้วที่จะเชิญมาเตะกับไทยนะครับ
ครับ แล้วก็ประเด็นก็คือการตั้งคำถามว่านักเตะแต่ละทีมชาติที่จะมาเนี่ยเป็นชุดที่ดีที่สุดหรือไม่
อ่า ดีที่สุดหรือเปล่านะ
นะครับ
ก็มีประกอบไปด้วย ยู เอ อี นะครับ
ครับ
สโลวาเกียแล้วก็กาบองนะฮะซึ่งสามชาตินี้ก็เป็นสามชาติจากสามทวีปที่ต้องบอกว่าชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยมีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมเยอะพอสมควร
ครับ อ่า ก็ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสที่สโลวาเกีย
อ่าใช่
แล้วก็หนึ่งคน
ของกาบอง
ของ ทีมชาติกาบองนะครับ
ครับ
ก็คือปีแอร์โอเบริกโอบาเมยองนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ก็คือพลเอกสมยศเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีจำนวนของ นักฟุตบอลที่ทำวีซ่ามาที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ประมาณห้าสิบคนแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเปิดเผยชื่อได้เลย
ครับ
ก็คือโอบาเมย็องทำวีซ่ามาด้วย
ใช่ก็เขาก็เพิ่งย้ายสู่อาร์เซนอล
ครับ
นะครับ แล้วก็มีลุ้นที่จะมาแข่งฟุตบอลคิงคัพในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ
คือถ้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่า Kings Cup ครั้งนี้ก็น่าจะน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็น่าทำให้แฟนบอลอาจจะดึงดูดแฟนบอลได้มากขึ้นเพราะว่ามีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของของโลกนะครับมาเตะใน
ครับ
Kings Cup หนนี้ก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าโอบาเมยองเนี่ยจะมาจริงๆหรือไม่ครับ